สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel พ่อบ้าน 4.0 นะครับ วันนี้มาแหวกนิดนึงก็คือจะไม่ได้พูดเรื่องของงานบ้านแล้ว วันนี้จะมาใน part ของเรื่อง การ์ตูนนะครับ มังงะอนิเมะนะครับ ที่เป็นอันดับหนึ่งในใจนะครับ ก็คือเรื่อง Hunter x Hunter นี่เองนะครับ หัวข้อวันนี้เนี่ยจะมาพูดในส่วนของ 14 เหตุผลที่ทำให้ Hunter เนี่ยเป็นการ์ตูนที่ ยังฮิตมานะครับ อยู่ในทุกยุคทุกสมัย มันมีข้อดีอะไรบ้าง วันนี้จะมา พูดให้ฟังกันนะครับ เผื่อแบบว่าท่านใด เริ่ม มีความคิดที่อยากจะดูนะครับ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ โอเค ก็ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเกริ่นก่อนว่าพยายามจะไม่ spoil เนาะแต่ว่าอาจจะมีบางข้อมูลเนี่ยที่ อาจจะมีไป relate กับเนื้อเรื่องบ้าง หรือว่าอาจจะทำให้มี spoil เนื้อเรื่องบ้าง อันนี้ก็ขอเตือนกันในหน้าที่นี้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้ามีดู spoil เนี่ยอาจจะมี spoil ที่ไม่เยอะมากนะครับ โอเค ข้อแรกเลยเนี่ย Hunter ครับเป็นการ์ตูนที่ มีในเรื่องเกี่ยวกับกอร์นที่เป็นพระเอกนะครับกอร์นเนี่ยต้องการเป็น hunter เพื่อที่ต้องการตามหาพ่อตัวเองที่เป็น hunter มืออาชีพมาก่อน เหมือนกับเดินตามรอยคุณพ่อนั่นแหละนะครับ setting ของโลก hunter เนี่ย จะมีความคล้ายกับความเป็นจริงนะครับ โดยเฉพาะภาคแรกๆเนี่ยมันคือยกโลกความเป็นจริงมาเลย แล้วก็เพิ่มความสามารถอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ธีมของเรื่องเนี่ยก็คือเป็นการ hunting นะครับ มีผู้ล่าผู้ถูกล่านะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับ โอเค ข้อแรกเลยเนี่ยคือข้อดีเนี่ยก็คือ ตัวละครหลักทั้ง 4 คนเนี่ย ลงตัวมากนะครับ อาจารย์แกได้ดีไซน์ออกมาลงตัวมากทั้งกอร์นฟรีกนะครับที่เป็นพระเอกสีเขียวนี่แหละกอร์น นะครับกอร์นเป็นคนที่ทำอะไรตรงๆ เถนตรงนะครับ ทื่อๆหัวรั้นนะครับ แต่ว่าก็มีความฉลาดและไหวพริบนะครับ เพราะว่ากอร์นเนี่ยอาศัยอยู่ในป่าตั้งแต่เด็กนะครับ เป้าหมายของกอร์นเนี่ยคืออยากเป็น hunter นะครับ แล้วก็อยากไปตามหาคุณพ่อที่เป็น hunter มาก่อนนั่นเองนะครับ ต่อมา คิรัวโซดิกนะครับ คิรัวเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกฝึกให้เป็นมือสังหารแต่เด็ก คือคิรัวตระกูลโซดิกเนี่ยเป็นตระกูลมือสังหารนะครับ เป็นคนที่ฉลาดนะครับ มีเล่ห์เหลี่ยม มีความสามารถทางด้านร่างกายเนี่ยสูงมาก ทนไฟฟ้าอาบมาตั้งแต่เด็ก ทนทานพิษทุกชนิดนะครับ เป็นตัวละครที่เมื่อจัดอันดับเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยคิรัวเนี่ยอันดับสูงตลอดนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ทำอะไรเนี่ยถูกใจคนดูนะครับ แล้วก็มีความเก่งมีความเท่นะครับ คิรัวเนี่ยจะมีความฝันเหมือนกับจริงๆไม่ค่อยมีเป้าหมายมาก ก็คือติดตามก่อนนะครับแล้วก็ทำตามความชอบของตัวเองเนาะประมาณนี้ ต่อมาเป็นคุราปิก้านะครับคนด้านซ้ายผมสีเหลืองคุราปิก้าเนี่ยมาจากเผ่าคูนะครับเผ่าที่มืดมนมากเพราะว่า เป็นเผ่าที่คุราปิก้าเนี่ยเหลือรอดมาคนเดียวนะครับ เป็นคนใจเย็นฉลาดแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ได้ดีมากมีความเป็นผู้นำแต่ว่าถ้าโกรธเนี่ยเขาจะมีความสามารถ เป็นตาเนตรสีเพลิงเป็นตาสีแดงนะครับมันไม่ปลดล็อกความสามารถซึ่งเป็น ความสามารถของเผ่าคูนโดยเฉพาะนะครับ บทของคุราปิก้าเนี่ยต้องบอกว่าเด่นไม่แพ้กอร์นเลยบางภาคเนี่ยเรียกว่าเด่นกว่าทั้งกอร์นและคิรัวด้วยซ้ำเป็นคนที่มีความพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมากนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย พี่ใหญ่ของเราก็คือเลโอดิโอนะครับพาราดีไนท์อายุมากที่สุด ทำอะไรก็ห้าวๆนะครับแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยแกมีความเสียสละแล้วก็ทำเพื่อคนอื่นเสมอนะครับ เป็นคนที่ character เนี่ย คล้ายใกล้เคียงกับคนมนุษย์ธรรมดามากที่สุดแล้วนะครับก็คือเขาอยากสอบ hunter เนี่ยตอนแรกก็ปากก็บอกว่าสอบเพื่อเงินเนาะแต่สุดท้ายเนี่ย เขาอยากเป็นหมอ แล้วหนทางการเรียนหมอเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะนะครับ อันเนี้ยเขาต้องการเป็นหมอเนี่ยเพราะว่า เขาว่าจะได้ช่วยเหลือคนอื่นนะครับหรือว่าช่วยเหลือเพื่อนพ้องนะครับ ต่อมาอย่างที่เกริ่นไปเนาะครับ พอ setting ที่เป็นโลก ปัจจุบันแล้วก็ใกล้กับความเป็นจริงของโลกเราเนี่ย ทำให้มันรู้สึกว่า ภาคแรกๆเนี่ยอาวุธเนี่ยมันใกล้ตัวมากเช่นกรใช้เบ็ดตกปลานะครับเรียวใช้มีดสั้นคุราปิก้าใช้ดาบคู่คิรัวใช้สเก็ตบอร์ด คือบางทีมันอาจจะไม่ได้ อะไรมากแต่ว่า ต้องบอกว่าอาจารย์แกเนี่ย ในภาคสอบฮันเตอร์เนี่ยแกวางอาวุธมาได้ดีมากนะครับเพราะว่า บางอาวุธเนี่ยเป็น key หลัก key item ในการผ่านการสอบเลยนะครับของทั้งกรแล้วก็คิรัวเองก็ตามนะครับซึ่งอันเนี้ย ถือว่า เป็นอีกหนึ่งข้อดีเนาะที่เป็นเรื่องอาวุธที่แกออกมาได้ดีมากนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะมี อาวุธที่มันแตกต่างกันออกไปพัฒนามากขึ้นก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งและติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ อีกหัวข้อใหญ่ข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ การแบ่งภาคของ Hunter เนี่ยต้องบอกก่อนว่า Hunter เนี่ยเนื้อเรื่องมัน อาจจะไม่ได้เป็นเส้นตรงมากขนาดนั้นก็คือ ในแต่ละ ARC ในแต่ละภาคเนี่ยครับ อาจารย์แกพยายามจะเปลี่ยน setting ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าจริงๆ ตัว core หลัก เส้นของเนื้อเรื่องอ่ะมันก็ยังมีอยู่แหละแต่ว่าในแต่ละภาคมันทำให้รู้สึกว่า มันเปลี่ยนการ setting ของโลกเนี่ยไปค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นภาคแรกนะครับสอบฮันเตอร์นะครับตัวร้ายจะเป็นฮิโซกะนะครับภาคแรกเนี่ยก็ทำความรู้จักกันนะครับรู้จักพื้นหลังของแต่ละคนนะครับ ฮิโซกะเนี่ย ก็จะเป็นบอสของเหมือนกับ ARC ภาคแรกนะครับ ต่อมาเนี่ยสอบฮันเตอร์มันจะลากไปถึงตอนพวกการประลองเวหานะครับแล้วก็ไปบ้านคิรัวเนาะแต่ว่าอันนี้ผมรวมมา ภาคที่มันเป็นภาคใหญ่ๆแล้วกันนะครับ ต่อมาเนี่ย จะเป็นในส่วนของ ภาคที่เป็น งานประมูลที่ยอร์กชินซิตี้นะครับ แล้วก็รวมถึงภาพแมงมุมด้วยนะครับอันนี้จะเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนตัวร้ายก็คือเป็นคุโรโร่นะครับแล้วก็ setting ของเมืองเนี่ยจากการที่เราต้องไปสอบนะครับมันจะเปลี่ยนมาเป็นงานประมูลแล้ว โทนบรรยากาศมันจะมืดๆครึ้มๆนะครับอยู่ในเมืองมีความเป็นมาเฟีย แต่ว่าตัวละครยังเหมือนเดิมนะแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความพัฒนามากขึ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นภาคเกมนะครับ Greed Island นะครับ Greed Island เนี่ยต้องบอกเลยว่า เป็นภาคที่ ทำ setting เหมือนกับแนว ไม่เชิงแนวต่างโลกแต่ว่า เป็นการ์ดเกมเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ภาคเนี่ย สาวๆชอบนะครับเพราะว่ามันดูแล้วแบบไม่ได้ซีเรียสมากเกินไปแต่ว่าก็มีความสนุกอยู่ในนั้นนะครับ ภาคนี้เนี่ย ตัวร้ายเนี่ยจะเป็นบอมเบอร์นะครับต่อมาเนี่ยจะเป็นภาคมดนะครับหรือว่า Neo Green Land นะครับหรือว่า Neo Green Life นะครับ ภาคมดเนี่ย ต้องบอกว่า เป็นหนึ่งใน masterpiece ของ Hunter เหมือนกันนะครับ ภาคมดเนี่ย ตัวร้ายจะเป็นราชานะครับภาคเนี้ยสเกลพลังนี่ค่อนข้างเยอะ ต่อมาก็จะเป็นภาคงานเลือกตั้งนะครับ งานเลือกตั้งอันเนี้ยเหมือนกับมันเป็น arc ในการแบบ เป็นตัวคั่นนะครับแต่ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่า งานเลือกตั้งเนี่ยตัวร้ายเนี่ยก็จะมองว่าเป็นอิลูมินะครับหรือว่า บางท่านอาจจะมองว่าเป็นพิสตองนะครับซึ่ง ก็รวมๆได้เหมือนกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น arc ที่กำลังดำเนินอยู่นะครับก็คืออาจารย์ก็ยังเขียนอยู่แหละมันยังไม่จบนะครับก็คือเรื่อง ภาคของทวีปมืดนะครับลงเรือปลาวาฬ ต่อมาเนี่ยอีกข้อดีหนึ่งนะครับข้อดีข้อที่5นะครับ ของ Hunter เนี่ยก็คือ ตัวร้ายเนี่ย มีความดีงามทุกตัวนะครับ ปกติเนี่ย บางเรื่องเนี่ยตัวร้ายเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ตัวประกอบนะครับหรือว่าตัวร้ายที่แบบว่า ฉัน ทำออกมาฉันเขียนออกมาแล้วฉันก็ทิ้งเขาไปนะครับแต่ว่า Hunter เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ Hunter เนี่ยอาจารย์แกเนี่ย ชอบ จะโชว์ความสามารถที่มันเท่ๆอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ มันจะมีการย้อนอดีตมีการปูเรื่องราวของ ตัวร้ายนั้นๆนะครับทำให้รู้สึกว่า ตัวร้ายเนี่ยมันมีมิติมากขึ้นมันไม่ได้ออกมาโพล่งๆนะครับมันก็มี story เป็นของตัวเองว่าทำไมต้องเป็นตัวร้ายบ้างหรือว่าเกิดมาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนเนี่ย ต้องบอกว่า Hunter บางคนชอบตัวร้ายมากกว่าตัวเอกด้วยซ้ำนะครับ อย่างเช่นเฟตันนะครับ แห่งกองโจรเงามายาเนาะแล้วก็ราชานะครับ น้องแมวปิโต้นะครับ หรือว่าเลเซอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ตัวละครที่แกดีไซน์มาเนี่ยเป็นตัวร้ายก็จริงแต่ว่ามันจะมีความเทาๆนะครับ แล้วก็ บางทีเนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะตัวร้ายเนี่ยบทเด่นกว่าตัวเอกก็มีเหมือนกันนะครับ ต่อมาข้อ 6 นะครับ การจัดกลุ่มนะครับ ของ Hunter เนี่ยก็ถือว่าทำแล้ว เป็นที่ น่าประทับใจแล้วก็จดจำเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น นารูโตะนะครับก็จะมีแสงอุษาเนาะ วันพีซเนี่ยจะมี7เทพโจรสลัดนะครับ ส่วน Hunter เนี่ยก็จะมีแมงมุมหรือว่ากองโจรเงามายานะครับที่เป็นน่าจดจำเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตระกูลโซดิกนะครับตระกูลมือสังหารมือหนึ่งนะครับรวมถึงพวกเรื่องคิมิล่าแอนเนาะที่เป็นมดต่างๆที่เกิดมานะครับ หรือว่าณปัจจุบันก็จะมีพวกราชวงศ์คาคินนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย หลายเรื่องเนี่ย ชอบทำให้ last boss เนี่ยเด่นอยู่ตัวเดียว แล้วก็ลูกน้องเนี่ยเป็นเหมือนผักปลา นะครับอาจจะมีความเบียว อยู่ในความเป็นหัวหน้าเนี่ยแต่ว่า Hunter เนี่ยมันไม่ใช่ครับ Hunter เนี่ยอย่างเช่นกองโจรเงามายาเนาะ หัวหน้าของกองโจรเงามายาเนี่ยมีความฉลาดแต่ว่าสุดท้ายอ่ะ มันความฉลาดอย่างเดียวมันไม่ได้ทำได้ทุกอย่างนะครับ ทุกสิ่งอย่างเนี่ยภารกิจต่างๆเนี่ย หัวหน้าก็ต้องพึ่งลูกน้องอยู่ดีนะครับ ว่าคนนี้เป็นสายหาข่าวคนนี้เป็นสายต่อสู้นะครับหัวหน้าเนี่ยไม่ได้ทำได้ทุกอย่างนะครับในตัวเองซึ่งอันเนี้ยมันเลยรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างจากเรื่องอื่นนะครับ อย่างเช่นหรือตระกูลโซดิกเนี่ย ปูมาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยว่าโหดสมคำล่ำลือนะครับ โหดตั้งแต่ หมาที่เฝ้าประตูหน้าบ้านแล้วนะครับซึ่งอันเนี้ย ก็ถือว่าทำได้ดีมากเพราะว่าเมื่อมีบทเมื่อไหร่นะครับ ตระกูลโซดิกเนี่ยก็แสดงฝีมือแล้วก็ไม่รู้สึกทำให้เราได้ผิดหวังเลยนะครับ ต่อมาข้อ7นะครับ ข้อ7เนี่ยคือ เป็น trio ในโลกอนิเมะเรียกได้ว่าเป็น tier top เลยของโลกอนิเมะเรานะครับ อาจารย์แกวางตัวร้าย ที่ฮิต3ตัวเนี่ยได้ ถือว่า ดีมากๆนะครับเป็นการออกแบบตัวร้าย3ตัว ที่มีความสามารถเนี่ยใกล้ๆกันนะครับแต่ว่า story ของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่มีความเหมือนกันเลยสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่า 3คนเนี้ยขวัญใจถ้าใครเป็นสาววายก็จะรู้ดีว่า เป็นที่น่าเป็นขวัญใจของสาววายสุดๆนะครับ คนแรกนะครับคนกลางฮิโซกะ เนี่ยจะมีความน่ากลัวเนาะตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ย มันรู้สึกว่าเราอยู่กับฮิโซกะมีฮิโซกะอยู่ในเรื่องเนี่ยมันไม่มีความปลอดภัย สักวินาทีหนึ่งเลยนะครับคล้ายๆกับการเป็นโจ๊กเกอร์นะครับเป็นโจ๊กเกอร์ รวมถึงเราไม่รู้ว่าฮิโซกะเนี่ย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ไม่รู้ว่าจะมาไม้ไหน จะมา ทำร้ายเราเมื่อไหร่นะครับต่อมาเนี่ย แกมีเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายต่างๆเยอะนะครับ คราวนี้เนี่ยคนด้านซ้ายเนาะอิรุมิเนี่ย เป็นคนที่ช็อต feel มากนะครับก็ตอนเปิดตัวเนี่ยแต่ละคนช็อต feel มากนะครับ แล้วก็ ผมดูตอนแรกผมนึกว่าเป็นผู้หญิงนะ เจ้าตัวเนี่ย หน้าตาเนี่ยหรือดวงตาเนี่ย จะดูน่ารักนะครับแต่ว่า แกเนี่ยค่อนข้าง ดูน่ากลัวและโรคจิตมากๆนะครับ รวมถึงความสามารถของเนนนะครับในสายควบคุมเนี่ย เรียกได้ว่า ทรงพลังสุดๆนะครับเป็นเสาหลักแห่งตระกูลโซดิกเลยนะครับ สุดท้ายก็คุโรโร่นะครับเป็น หัวหน้าแมงมุมนะครับหัวหน้าแมงมุมเนี่ย character เนี่ย สุดยอดมากก็คือเก่งฉลาดมีความเป็นผู้นำ วิเคราะห์สถานการณ์ได้ดีนะครับแล้วก็รับความเห็นคนอื่นตลอดนะครับ costume ของคุโรโร่เนี่ยสุดยอดมากไม่ว่าจะเป็นตอนที่ ใส่ชุดคลุมนะครับหรือว่าตอนที่ ปลอมตัวนะครับถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับหล่อวัวตายควายล้มสุดๆนะครับ ซึ่ง3คนเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเขาจะมี story ที่มันใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็อย่างอิรุมิกับฮิโซกะเนี่ยเป็นเพื่อนที่มีผลประโยชน์ร่วมกันเนาะฮิโซกะ เนี่ยอยากสู้กับคุโรโร่ แล้วก็ คุโรโร่เนี่ย เป็นหัวหน้าฮิโซกะเนาะแล้วก็ฮิโรโร่เนี่ยก็ยังจ้างอิรุมิทำภารกิจด้วยนะครับ ก็คือ3ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ ค่อนข้าง popular สุดๆนะครับ ต่อมานะครับถึงแม้ว่าเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่มีนางเอกนะครับมันไม่ได้ ให้โฟกัสความสำคัญกับด้าน ความรักของพระเอกนางเอก ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเรามามองเนี่ยมันมีมิตินะครับด้านความรักที่ เรื่องเนี่ยมันสื่อออกมาได้เยี่ยมสุดๆเลยนะครับข้อแรกเลยเนี่ย ก็คือมิตรภาพระหว่างกรกับคิรัวนะครับอันนี้เห็นได้ชัดสุดแล้วนะครับ เป็นเพื่อนที่ไปไหนไปกันนะครับไม่ได้แยกออกจากกันเลยนะครับมีดีบ้างทะเลาะกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ผ่านมันมาได้ตลอดนะครับหรือว่ารักแบบซาดิสรักแบบแปลกๆระหว่าง ฮิโซกะที่ชอบไปหยอดมาจิเองนะครับ อันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าไม่อยาก spoil เยอะอาจจะต้องไปดูเองเพราะว่าบางฉากที่สองคนเนี่ย มีการ interact กันเนี่ยมันค่อนข้างจะแปลกแปลกซาดิสซาดิสนิดนึงนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นตำนานมากๆเลยในเรื่องของ ความรักที่บริสุทธิ์นะครับ เก่งขนาดไหนเนี่ย ก็ต้องเจอที่คู่ต่อสู้ที่มี ความการพ่ายแพ้ได้นะครับซึ่งความรักของคู่นี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะต่างเผ่าพันธุ์เนาะ แต่ว่าแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้สมบูรณ์แบบมากแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ตอนจบของความรักครั้งนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดจริงนะครับยิ่งใครที่ได้อ่านมังงะณตอนนั้นสดๆเนี่ย แล้วอาจารย์ผมดำเนี่ยครับคือสุดยอดมากๆนะครับอันนี้คือข้อที่8นะครับคือเรื่องของเรื่องการวางเรื่องความรักนะครับ ต่อมาข้อที่9นะครับข้อที่9เนี่ย ตัวการจัดสเกลเนี่ย อาจารย์แกทำได้ดีมากแล้วก็ สเกลพลังอาจารย์เนี่ยแก control ได้ไม่เวอร์เกินไปนะครับไม่ได้แบบ power creep over power มากเกินไปนะครับ โดยที่สเกลความอันตรายเนี่ยอาจารย์แกก็เก่งด้วยนะก็คือแต่ละภาคที่เรียงเนี่ย อาจารย์แกก็ ไม่ได้เรียงความ peak ความอันตราย เรียงจาก1ไป2 3 4นะครับจะเห็นอย่างว่าภาคแรกเนี่ยสเกลความอันตรายเนาะระหว่างภาค2ฮันเตอร์ที่คราวเวอร์เนี่ย มันมีนิดเดียวนะครับอาจจะไม่ได้อันตรายมากนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นภาคงานประมูลเนาะ งานประมูลเนี่ยต้องบอกว่าศัตรูเนี่ยมันเป็นแก๊งแมงมุมนะครับซึ่งแมงมุมเนี่ยสเกลพลังเนี่ยเขาสูงแหละนะครับเพราะว่าเป็นอาชญากรตัว top ๆของโลกนี้นะครับฉะนั้นเนี่ย ก็ อาจารย์แก ทำสเกลพลังออกมาได้ดีนะครับแล้วก็อาจารย์แกก็ฉลาดด้วยก็คือ ภาคงานประมูลเนี่ย แกจะไม่ได้ให้ตัวเอกเนี่ย เก่งจนสามารถจัดการกับแมงมุมได้แต่ว่าอาจารย์แกจะมี trick นะครับว่า แล้วจะทำยังไงล่ะที่จะให้จบ arc เนี่ยไปอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ ทำได้ดีมากเลยเหมือนกันนะครับต่อมาเนี่ยก็จะลดทอนความโหดมาแล้วก็คือเรื่องของภาค Greed Island เนาะก็เหมือนกับ เข้าสู่เกมเล่นเกมนะครับแล้วก็เจอกับศัตรูศัตรูก็โหดแหละแต่ว่า รู้สึกว่าสเกลเนี่ยมันเริ่มลดน้อยจากงานประมูลแต่ความสนุกอ่ะก็มีเหมือนเดิมนะ ต่อมาภาคมดนะครับ Neo Green Light เนี่ยกลับมาโหดเหมือนเดิมแล้วเรียกว่าเป็นภาคที่โหดมากๆนะครับภาคหนึ่งเลยนะครับ พอจบภาคมดเนี่ยนั่นบอกว่าภาคมดเป็นภาคที่ยาวนานมากเนาะพอจบแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ ไล่ล่าตัวนานิกะนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นภาคปัจจุบันก็คือเดินทางสู่ทวีปมืดนะครับ ภาคนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาจารย์แก หยอดข้อมูลมา โดยที่สเกลพลังเนี่ย โหดมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยผมให้โหดทะลุประหลอดไปเลยซึ่งอันเนี้ย เดี๋ยวเราคงต้องมาตามดูกันต่อไปเนาะว่าความโหดความสเกลพลังที่มันเยอะของมันเนี่ย มันจะมากมายขนาดไหนนะครับโดยที่ตัวร้ายเองเนี่ยก็ปูมาค่อนข้างโหดด้วยเหมือนกันนะครับ ข้อ9นะครับต่อมาเป็นข้อ10นะครับ ข้อ10ก็คือ เรื่องบางเรื่องเนี่ยหรือการ์ตูนที่เราดูมาเนาะ พระเอกเนี่ยมันมีคนเดียวแล้วก็ พระเอกเนี่ย เขาวางบทไว้ก็คือเป็นพระเอกตลอดเนาะแต่ว่า Hunter เนี่ย ในแต่ละภาคเนี่ย พระเอกเนี่ยจริงๆก็เป็นกอเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าบางภาคเนี่ยกรแทบไม่มีบทเลย นะครับอย่างเช่นบางภาคเนี่ยคุราปิก้าเนี่ย เด่นมากนะครับบางภาคเนี่ยคิรัวเนี่ยทำหน้าที่แทบทุกอย่างเลยนะครับหรือว่าบางภาคเนี่ย จะได้เห็นตัวละครที่เป็นแบบ เป็นตัวประกอบหรือว่าตัวที่มีบทภาคก่อนๆเนี่ยเริ่มมาโชว์พลังกันนะครับอย่างเช่นอาจารย์เนเทโร่นะครับ ซึ่งข้อมูลตรงเนี้ย โดยรวมเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าพระเอกจริงๆพระเอกมันไม่ได้เป็นการ nerf พระเอกนะครับแบบพระเอกเก่งนานแล้วแต่ว่าพอเจอนี้เรา nerf อันเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าอาจารย์แกกระจายบทได้ดีมากนะครับแล้วก็ทำหัวข้อมาเนี้ยได้ดีลงตัวแล้วก็สมเหตุสมผลนะครับถึงแม้ว่าภาคเนี่ย story เนี่ยมันเปลี่ยนไป ก็ตามนะครับ ต่อมาเนี่ย จะเป็นเรื่องที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันคาดเดายากนะครับ อย่าง One Piece เนี่ย อาจารย์โอดะแกเก่งมากก็คืออาจารย์แก ปูบทมานานเนาะแล้วก็มาเปิดเผยตอนหลังนะครับแต่ว่า Hunter เนี่ย อาจารย์แกชอบแบบ ตุ้มเดียวแล้วก็แบบ ช็อต feel เลยนะครับ ก็คือแบบไม่ได้ปูอะไรเลยนะครับแล้วก็ อาจารย์แบบเปิดมาปุ้มแล้วก็แบบเหมือนเราโดนแกล้งอะนะครับอย่างเช่นแบบ ตอนคิรัวแสดงความสามารถครั้งแรกอะไรเงี้ยครับ คือเราก็เห็นหน้าคิรัวเนาะก็คงคิดว่ามัน ก็ประมาณนึงก็เป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าจริงๆเนี่ย พอคิรัวแสดงความสามารถครั้งแรกเนี่ย คนดูเนี่ยเรียกว่ามองว่าอ้าปากค้างไปเลยหรือว่าอาจารย์แกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ย บางมันก็จะมีการจัดการกับตัวละครเนาะก็คือบางทีอาจารย์แกก็ หน้าเดียวตัดไปเลยตัดจบไปเลยก็มีเหมือนกันหรือว่า บางฉากเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนดูหนังผีเลยนะครับ อยู่ดีแกอาจารย์ก็อารมณ์เหมือน jump scare ขึ้นมาก็เฮ้ยอาจารย์เอางี้เลยเหรอนะครับก็นี่ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับในข้อที่11นะครับ ต่อมาข้อที่ 12 นะครับ ฉากต่อสู้ Hunter เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นการ์ตูนที่มีฉากต่อสู้เยอะมากมายนะครับ เพราะว่า ไอ้ Hunter เนี่ยมันเน้นความ real นะครับแล้วก็ตัวมังงะเองเนี่ย แนะนำว่า ถ้าใครอยากดูฉากสู้ฉากที่มัน มีความแบบ มีความดิบเถื่อนนะครับอันเนี้ยให้แนะนำว่าไปดูที่เป็นมังงะก่อนได้นะครับ ซึ่งอาจารย์แกเนี่ย ก็ทำมาได้ดีมากนะครับ อย่างไม่ spoil แล้วกันอาจจะต้องไปดูเองเนาะแต่ว่ามันมีหลายๆฉากเนี่ยที่แบบว่า ฉากสู้เนี่ยมันน้อยแต่ว่า มันทรงพลังมากๆนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นเรื่องของเพลงนะครับ เพลงเนี่ยบอกเลยว่า Hunter เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับในส่วนของอนิเมะเนาะอนิเมะเนี่ยจะมีอยู่2ภาคนะครับก็คือภาคแรกเนี่ยเป็นอนิเมะภาค1999นะครับ1999เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นอนิเมะเนี่ยที่มีความดิบมากกว่านะครับ เพลงที่แนะนำเนี่ยก็จะมีในส่วนของ เพลงเปิดนะครับ OP1 นะครับ โอไฮโอเนี่ย หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เคยฟังมาก่อนแหละนะครับเป็นเพลงที่ค่อนข้างคลาสสิกนะครับแล้วก็เพลงเปิดที่2เนี่ยเป็นเพลงภาคแมงมุมนะครับเป็นกองโจรเงามายาก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างแปลกแต่ว่า ฟังแล้วรู้สึกโหยหวนแต่ว่าพอมารวมกับธีมของแมงมุมเนี่ยมันทำได้ดีนะครับแล้วก็ OP5 นะครับที่เป็นชื่อ Believe in Tomorrow นะครับเป็นภาค Greed Island เนี่ย ผมมองว่าเป็นเพลงที่เพราะมากนะครับต่อมาเป็นเพลงปิดนะครับ เพลงปิดก็คือเพลง1นะครับ ED 1เนี่ย จะเป็นที่เป็นรูปหน้าของคุณนามิโตะนะครับซึ่งเพลงเนี่ย ฟังแล้วมันค่อนข้างเศร้านะครับแต่ว่า ด้วยบรรยากาศอะไรเนี่ยมันทำได้ดีนะครับแล้วก็ EP 3 ED 3นะครับเพลง Firefly นะครับ ทำนองสนุกมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ตกยุคเลยนะครับ ส่วน199เนี่ย Background Music เนี่ยถือว่า Masterpiece สุดๆนะครับ Background Music เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับคือไม่ได้เอาเพลง OP เนี่ย มาทำนะครับคือ แกตั้งแบบมีเมโลดี้ใหม่อะไรแต่งใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกว่ามันระทึกใจนะครับแล้วก็ต่อมาเป็น Hunter ปี 2011 นะครับเป็นภาครีเมคแล้ว 2011 เนี่ยก็จะมี OP 1 นะครับแล้วก็ จริงๆ OP เนี่ยมันใช้เป็นเพลงเดียวกันเนี่ยทุกภาคนะครับ แล้วก็เพลงปิดเนี่ยจะมีเพลงHunting for Your Dream นะครับ ED 2 นะครับ ED 3 เพลง Reason นะครับแล้วก็ท็อปที่สุดเนี่ยยกให้เป็น ED 5 นะครับ เป็นเพลงปิดที่สุดยอดมากนะครับ แล้วก็พอตัดไปเข้ามีหมากเนาะหล่นลงมาเนี่ยคือสุดๆจริงๆนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่14นะครับ มีมเนี่ยมีอยู่ทุกตัวละครนะครับ ถ้าฮอตที่สุดเนี่ยทุกคนรู้เนี่ยก็คือเรื่องของ ฮิโซกะนะครับที่แบบว่าโอ้ยกรอนอันนี้แหละ ซึ่งเหมือนกับฮิโซกะเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่นะซึ่งอันเนี้ย คือถึงแม้มันจะมีความโหดเหี้ยม ตระกูล การ์ตูนมันจะดิบขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันก็มีมีมจะมีมุมตลกนะครับ ให้เราได้ดูเสมอนะครับโอเคทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเรื่องของ 14 นะครับข้อดีนะครับที่ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาลองเปิดใจดู Hunter x Hunter กันนะครับ ก็ เดี๋ยว episode หน้าเนี่ยหรือว่าตอนหน้าถ้าได้ทำเรื่อง Hunter เนี่ยเดี๋ยวจะเอา ทำเรื่องของ Hunter 101 กันนะครับว่า Hunter เนี่ยมีกี่ภาคนะครับแล้วก็ มังงะอนิเมะเนี่ย แต่ละตอนเนี่ยมันเริ่มที่เท่าไหร่นะครับมังงะเริ่มที่เล่มไหนนะครับแล้วก็ จะได้เอามาทำเป็นข้อมูลให้ คนที่เริ่มอยากจะอ่านนะครับหรือว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับได้มาดูแล้วมาศึกษากันนะครับก็ วันนี้นะครับ Channel พ่อบ้าน 4.0 นะครับอาจจะกินเวลามานานนิดนึงนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็ ท่านสมาชิกท่านใดเนี่ยเข้ามาฟังเนี่ยอาจจะฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ นะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เห็นแล้วก็แจ้งเตือนกันมานะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ